มาค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปช้อปปิ้งร้านมือสองในบอสตันเข้ามาแล้วตัวแรกที่เจอเลยนะคะ สะดุดตามากเพราะว่าเป็นผ้าทวีตนะคะ ที่สำคัญเป็นของใหม่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองเนี่ยราคาเท่ากันหมด วันนี้เจอแบรนด์ H and M พร้อมป้ายแม่ค้าจะลองเลือกซื้อเอามาขายดูนะคะ แบรนด์นี้ก็ดีเหมือนกันเสียดายว่ามีตำหนิจะเห็นไหม มีรอยเลอะนะคะ ถ้าสินค้ามีตำหนิแบบนี้เลือกที่จะไม่เอา ใครเจอแบรนด์ J. Crew นะคะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ ขายได้ประมาณ สี่สิบ เหรียญเลยนะ อันนี้ก็แบรนด์ดีเหมือนกัน เป็นผ้าสไตล์โทน chambray นะคะ Irene Fisher น่าจะขายได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เหรียญเลยนะ ทรงสไตล์แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันต่อว่าแม่ค้าจะได้อะไรอีก ช่วงนี้ก็จะพยายามเริ่มหา blazer นะคะ ลายประมาณนี้เราจะขายดีช่วงสิ้นปีนะคะ แต่เราจะเลือกแบรนด์เฉพาะที่เรารู้จักอะไรที่เป็นแบรนด์รุ่นเก่าอะไรเงี้ย เลี่ยงที่จะไม่เอานะคะอ่ะเดี๋ยวมาเลือกกันต่อว่าจะได้อะไร แบรนด์นี้ไม่เคยเลือกซื้อเลย แล้วเป็นของใหม่นะ ยังมีกระดุมห้อยแถมให้แบบนี้แม่ค้าเลือกเอามาของใหม่อีกแล้ว White House Black Market ราคาป้าย หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญเลย หนึ่งเหรียญเทียบเท่ากับ สามสิบห้า บาทนะคะ คูณเข้าไปแต่แม่ค้าซื้อแค่ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า แบรนด์นี้นะเป็นครั้งที่สองที่เคยเจอ แต่ก็ไม่เคยซื้อเอามาขายเลย เพราะว่ามือสองผ่านการใช้งานมาเนี่ย สีค่อนข้างซีด สีซีดเนี่ยเลี่ยงอย่าเอามาขายนะ ขายไม่ได้ราคา แบรนด์นี้ครั้งแรกเลยที่เจอนะ ติดตาม reseller ท่านอื่นเขาบอกว่าแบรนด์นี้ขายดี แม่ค้าก็เลยลองเลือกเอามาขายดูมารอลุ้นกันนะว่าเมื่อไหร่แม่ค้าจะขายได้แล้วโทนสีเขียวเนี่ยเราจะขายกันช่วงหน้า Fall Season ของใหม่พร้อมป้ายราคา Lucky Brand อันนี้เป็นของผู้ชาย อันนี้เป็นกางเกงแบรนด์ Pinko นะคะ ขายอยู่ใน Anthropologie พยายามเลือกหากางเกงยีนทรงขาบานมาเนาะ รุ่นนี้จอยชอบทรงนะ ทรงขาบาน แต่เขาขายกัน ยี่สิบ เหรียญเอง เราต้องลงทุนแบบ เจ็ดเหรียญสี่สิบเก้า ราคาค่อนข้างแพง แบรนด์ Cache นะคะ เป็นแบรนด์รุ่นเก่าแล้วตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้ว แต่ทรงเนี่ยมันเป็นสไตล์ทรงเก่าเกินไป จอยเลี่ยงที่จะไม่เอา ต่อให้ราคาป้ายจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเหรียญก็แล้วแต่นะคะ แบบนี้แม่ค้าไม่เอาเนาะ แบรนด์นี้แนะนำเลย ใครเจอให้เลือกซื้อมานะคะ ขายได้ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เหรียญของมือสองนะ แบรนด์นี้ไม่รู้จักค่ะ ครั้งแรกเหมือนกันลองเช็คดูเห็นเขาขาย หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญนะคะ แม่ละแม่ค้าก็เลยลองเลือกเอามา เผื่อจะขายได้ร้อยกว่าเหรียญเหมือนอย่างคนอื่นเขานะคะ รุ่นนี้ อะอะให้ดูป้ายว่าเป็นแบรนด์อะไรนะคะ รุ่นนี้คือ Sing A S A P นั่นเอง เป็นทรงเสื้อ ลองเช็คดูมีคนขายใน Poshmark หกสิบ เหรียญนะอะแบบนี้แม่ค้าเลือกเอามาจำแบรนด์นี้เอาไว้นะคะ Irene Fisher อีกตัวหนึ่งแต่ตัวเนี้ยค่อนข้างดูเก่า สภาพเก่าก็เลี่ยงที่จะไม่เอานะคะ ต่อให้เราเจอแบรนด์ดีขนาดไหนเนาะ พยายามเลือกสินค้าให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะ
Yeah, yeah. Um, I think maybe, but I think actually critically for a lot of younger people, for a lot of people who really.
มีของตกแต่งบ้านขายด้วยนะ ที เจ Maxx บริจาคมาค่ะ สองเหรียญเก้าสิบเก้า ราคาถูกมากนะคะ ถ้าใครชอบตกแต่งบ้านนะคะ ไปร้าน Goodwill นะ เขาก็มีสินค้าดีๆ แล้วเป็นของใหม่ด้วย อันนี้ราคา หกเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ แม่ค้าไม่ได้เอามาคิดว่ามันแพงเกินไปค่ะ
Con el puerco.
โอ้โห วันนี้ไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็แวะไปแค่สาขาเดียวค่ะ แวะไปสาขาเดียวกระเป๋าเต็มเลยนะคะ ก็ต้องกลับบ้านแล้วคือไปวันนี้ได้ของใหม่เพียบเลย แล้วก็ได้แบรนด์ที่ไม่รู้จักที่ไม่เคยเจอด้วย โอเค เรามาดูเลยดีกว่าว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ จอยน่ะมักจะบอกว่าแบรนด์ H and M อ่ะไม่เคยซื้อขายเลยนะคะ เคยแต่ซื้อใส่แล้วดันมาเจอตัวนี้ คือตัวนี้มันเป็นแบบพวกเนื้อผ้ารีไซเคิลนะคะ นี่ค่ะ แบรนด์คือ H and M จอยได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งของมือสองอ่ะ ถ้าซื้อในร้าน Goodwill นะคะ ก็ราคาเดียวนอกจากว่าบางสาขาเขาจะขึ้นราคาเป็นบางตัวเนาะ แต่ว่าสาขานี้ที่จอยไปส่วนมากขายราคาเดียวค่ะ นี่ได้อันนี้มาจะเป็นแบบเหมือนทรง crop blazer นะคะ ก็ลองเช็คมีคนเขาขายอยู่ประมาณ สี่สิบห้า เหรียญนะคะ รุ่นนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ แต่จอยว่าน่าจะอยู่ราวๆนี้แหละ สี่สิบ สี่สิบห้า เหรียญประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อมามาตัวนี้ ตัวนี้เป็นของมือสอง แต่ว่าสภาพอะเหมือนใหม่มาก เหมือนใหม่มากจริงๆ เพราะว่าไม่มีรอย ไม่มีรอยแบบเนื้อผ้าผ่านการใช้งานมานะคะ แบรนด์นี้ แบรนด์นี้ก็ดีนะคะ ModCloth นะคะ แบรนด์นี้ดีเหมือนกัน แล้วก็ลาย plaid ลาย plaid เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มขายกันได้ช่วงหน้า fall นะคะ จอยเริ่มจะหาพวกเสื้อผ้าลาย plaid แบบนี้เอามาขายเนาะ จอยได้ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ลองเช็คดูใน Poshmark บางคนก็ขาย ยี่สิบ บางคนก็ขาย สามสิบ บางคนก็ขาย สามสิบห้า แต่จอยว่าจอยน่าจะขายอยู่ประมาณ สามสิบห้า ประมาณนี้นะคะ ต่อมาตัวนี้ ตัวเนี้ยคล้ายๆพวกผ้า cotton ผสมผ้าลีนินเลยอะ โอ้โห ป้ายนี่แบบดูดีมาก ป้ายดูดีเหมือนไม่ผ่านการใช้งานเลยอะ เป็นผ้า cotton แบบออร์แกนิกนะคะ แบรนด์นี้ดีนะ ราคาขายอะแพง ถ้าเป็นแบบสไตล์ blazer แจ็คเก็ตอะส่วนมากราคาจะขายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย เหรียญ อันนี้คือราคาตามป้ายนะคะ แต่ว่าราคาที่เราจะซื้อเอามาขายเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเช็คดูก่อนว่าเขาขายกันเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นทรงคาร์ดิแกนแบบคลุมเนาะ นี่เป็นประมาณนี้ จอยได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า หวังว่าจะขายได้ประมาณสัก ห้าสิบ นะคะ แบรนด์นี้ขายดีลองเลือกซื้อมาอันนี้ อันนี้นะ เหมือนใหม่มาก เอาจริงๆเสื้อผ้าวันนี้ที่เราได้มาสภาพเหมือนใหม่อ่ะ เหมือนโดนตัดป้ายทิ้งอ่ะ เพราะดูจากป้ายดูสิ ไม่ผ่านการซักไม่ผ่านอะไรเลยตรงแดวเพราะส่วนมากอะถ้าของมันผ่านการซักมา ป้ายมันจะย่นบางทีตัวหนังสือมันก็จะลบออกไปนะคะ อันนี้ก็คือกางเกงแบรนด์ Talbots นั่นเอง ตัวนี้จอยได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้านะคะนะรุ่นนี้น่ารักดีด้านข้างเป็นแถบ แนะนำช่วงนี้คนกำลังมองหากางเกงสีขาวที่จะใส่ช่วงหน้าซัมเมอร์นะคะ พยายามมองหามานะ เอามาขาย อันนี้ต่อมา blazer แบรนด์ Talbots แบรนด์เดียวกันกับกางเกงนะคะ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ส่วนมาก blazer จอยก็จะขายอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะคะ ต่อมา ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นของใหม่ เป็นของใหม่ก็หยิบเลย จอยเคยขายเสื้อนะ แต่ว่าไม่เคยขายเป็น blazer ค่ะ วันนี้เจอเป็น blazer มา ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ราคาขายจอยยังไม่รู้เนาะ เพราะว่าจอยยังไม่ได้เช็ค นี่ค่ะ ก็จะเป็นสไตล์แบบคนใส่ไปทำงานกันนะคะ ต่อมา อันนี้ แบรนด์นี้ก็ไม่เคยหยิบค่ะ เห็นเป็นของใหม่แล้วลองเช็คมีคนขายได้ น่าจะ สี่สิบห้า เหรียญหรือ สี่สิบเก้า เหรียญนะคะ เขาขายไปแล้วทรงเดียวกันเลยสีแดง ก็เลยเลือกซื้อมาซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า สีแดงประมาณเนี้ย เราน่าจะขายกันได้ช่วง holiday ก็คือช่วงสิ้นปีเนาะ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่แบบไม่รู้จักนะคะ ก็วันนี้จอยคือสาขาที่จอยไปเนี่ย คือสาขาเนี้ยร้านไม่ใหญ่มาก ก็เลยพยายามดูให้ครบทั้งร้านเลยนะคะ เพราะว่าตั้งใจไปแค่ร้านเดียวก็ดูหมดเลยเสื้อสเวตเตอร์ เสื้อผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นโซนไหนเดินเลือกหมดเลย แล้วก็มาเจอตัวนี้ ให้ดูป้ายจอยก็ไม่รู้จักนะ แต่ว่าลองเช็คดูของมือสอง มีคนตั้งราคาขายอยู่ ร้อยสามสิบ ทรงเดียวกันแต่ว่าคนละสีของเขาน่าจะเป็นสีดำ แต่ของจอยเนี่ยจะเป็นโทนสีครีม ได้มาห้าเหรียญสี่สิบเก้าค่ะ ก็น่าจะขายประมาณร้อยกว่าเหรียญนะคะ ก็เขาขายกันร้อยกว่าเหรียญ จอยก็ขายร้อยกว่าเหรียญ ก็เดี๋ยวมารอติดตามดูแล้วกันว่าเมื่อไหร่จะขายได้ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้เข้าไปอ่ะเจอเป็นแบบตัวแรกเลย เจอตัวแรกเลยเพราะว่าด้วยลายผ้าเนี่ยมันสะดุดตาอยู่แล้ว แล้วก็แบรนด์นี้ค่ะ Rachel Zoe นะคะ ส่วนมากซื้อได้ในร้าน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshall ขายอยู่ประมาณ สี่สิบ เหรียญเนาะ แต่ว่าซื้อร้าน Goodwill เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ตอนแรกเราก็ส่องดูหน้า ส่องดูหลัง โอเค ก็ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรใช่ไหมคะ พอจ่ายเงินปุ๊บ พอจ่ายเงินปุ๊บ เห็นว่ามีป้าย ก็คือเป็นของใหม่มีกระดุมให้เสร็จสรรพเลยนะคะ ก็ตัวนี้น่าจะขายอยู่ประมาณสัก หกสิบ เหรียญนะคะ เราได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า โอเค มา เดี๋ยวมาต่อนี้อีก เดี๋ยว ขอยกกระเป๋าใหญ่ขึ้น สินค้าทุกตัวจอยก็พยายามดูดีนะ หวังว่าจะไม่มีตำหนิ เพราะว่าถ้ามีตำหนิเนี่ย ถ้ามันมีตำหนิเยอะๆอะจอยก็จะบริจาค แต่ถ้ามีตำหนินิดๆหน่อยๆอะส่วนมากจอยก็ยังลงขายแหละ แต่ว่าเราก็จะได้กำไรน้อยลงนั่นเอง มา อันนี้ค่ะ เป็นผ้ากำมะหยี่ ผ้ากำมะหยี่จอยก็เริ่มมองหาแล้วนะ นอกจากจะเป็นลายแพลต ลายผ้ากำมะหยี่ ลายผ้าลูกฟูก ก็เริ่มมองหาแล้วอันนี้ ได้มาเป็นผ้ากำมะหยี่ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสิ้นปีอะค่ะ พวกงานกินเลี้ยง คริสต์มาส ปีใหม่อะไรประมาณนี้ เขาจะใส่กันเนาะ อันนี้ได้มาแบรนด์ J. Crew แล้วเป็นของใหม่ ได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ค่ะ ก็ว่าของใหม่อย่างเงี้ยขายไม่น่าเกิน ห้าสิบ ไม่น่าเกิน ต่อมา ได้แบบสีสันแบบ เป็นไง สีสันมาก สีสันมาก อันนี้ค่ะ แบรนด์ J. Crew ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่ด้วยเป็นสไตล์แบบ midi dress ค่ะ เหมาะที่จะใส่ช่วงซัมเมอร์เลยนะคะ อันนี้ได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า เพราะว่าราคาขายไม่เกินห้าสิบ ไม่น่าจะเกินนะ เพราะว่าเป็นของมือสอง อาจจะอยู่ประมาณ สี่สิบ ต่อมาเป็นแบรนด์ Boden เป็น midi dress ค่ะ ด้านหน้าเป็นกระดุม แล้วก็เป็นโทนสีประมาณนี้ แนะนำเลยใครจะขายพวกหน้าซัมเมอร์ค่ะ ต้องขายกับสีสดประมาณนี้เนาะ สาวอเมริกันที่เนี่ยเขาชอบใส่เสื้อผ้าสีสดนะ เคยมีแฟนคลับถามจอยเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าเป็นโซนญี่ปุ่นน่ะจะชอบใส่สไตล์มินิมอล คือโทนสีธรรมดานะคะ แต่ว่าสาวอเมริกันค่ะ ชอบสีสดนะ ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นของใหม่ค่ะ Banana Republic ได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า นี่ ทรงสไตล์แบบนี้ก็ดูดีนะ ใส่ทำงานก็ได้ แล้วก็เป็นทรงสไตล์ casual นะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นของมือสอง เป็นของมือสองแบรนด์คือ Zara จอยน่าจะขายประมาณ ยี่สิบห้า นะคะ อันนี้เป็นผ้าลีนินแล้วก็งานปักทั้งหมดเลย ประมาณนี้ โอ้ อันนี้เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่า โอ้โห ผ่านการใช้งานมาเยอะมาก มันจะเป็นขุยเห็นปะ แต่เดี๋ยวจอยมีเครื่องตัดขุยนะคะ จอยไม่ได้สังเกต นี่ขนาดตอนแรกคิดว่าสังเกตดีแล้วนะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวมีเครื่องตัดขุยมันก็จะตัดขุยพวกนี้ออกไปนะคะ ก็จะทำให้ดูใหม่มากขึ้นเนาะ ตัวนั้นจอยได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้านะคะ ต่อมาเป็นอันนี้ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตค่ะ White House Black Market ป้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ ได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ ตัวนี้ โอเค ต่อมาอันนี้ อันนี้เสื้อปกติวันนี้ไปจอยไม่ค่อยได้เสื้อนะคะ เพราะว่าพักหลังๆอ่ะ เสื้อจอยไม่ค่อยซื้อด้วย จอยชอบซื้ออย่างอื่นมากกว่า อันนี้คือ Singer Set ลองเช็คดูใน Poshmark มีคนเขาขายอยู่ประมาณ หกสิบ เหรียญ แขนเป็นประมาณนี้ ใครเจอแบรนด์นี้เลือกซื้อมานะ แบรนด์นี้ขาย ขายได้ราคาค่ะ แล้วก็ไปได้เน็กไท เน็กไทได้มาหนึ่งอัน แบรนด์คือ Brooks Brothers เคยติดตามท่านหนึ่ง ผู้ชายเขาบอกว่าถ้าเจอแบรนด์นี้เป็นลายริ้วแบบนี้ลองเลือกซื้อมาขายก็ขายได้ประมาณแบบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะคะ เน็กไทราคา สองเหรียญเก้าสิบเก้า เนาะ มาต่อมาตัวนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ อันนี้คือสภาพแม่ค้าไปทำงานนะคะ เวลาทำงานไม่สวยนะคะ คือเวลาทำงานคือตั้งใจจริงจังค่ะ ตั้งใจจริงจังทำงานเราก็จะไม่ได้สวยมากนะ ก็หน้าเนอก็แต่งนิดหน่อย เพราะว่าถ้าไม่แต่งหน้าเลยเนี่ย เดี๋ยวออกไปนอกบ้านเดี๋ยวคนเขาจะตกใจนะคะ ก็มีแต่งหน้านิดนึง แต่ว่าก็แต่งตัวธรรมดา ใส่เสื้อยืด ใส่กางเกงยีน รองเท้าผ้าใบ แล้วก็มีกระเป๋าไปเลือกซื้อของส่วนมากก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเสื้อตัวนี้จอยไม่ได้ซื้อที่นี่นะ ซื้อเมืองไทย นี่กะว่าคราวหน้ากลับไปเมืองไทยจะเหมาหมดเลย คือจะเหมาครบสีเลย คราว คราวที่แล้วจอยกลับไปจอยซื้อมาสี่สี ไม่ต้องแปลกใจถ้าจะเห็นจอยใส่ทรงนี้หลายสี จะมีสีขาว สีดำ สีเทา สีชมพู คราวหน้ากลับไปก็คือเหมาเลย คือชอบมาก เสื้อตัวนี้นะ ปั่นเครื่องก็ได้นะคะ เออ เข้าตู้อบก็ได้ ไม่ยืดไม่ย้วย นี่ไม่ได้รีดด้วยนะ พอแบบว่าซักเสร็จอะไรเสร็จ ก็เอาแขวนไว้ปกติ เรียบเลย เรียบเลยค่ะ สภาพ สภาพเนื้อผ้าดีมาก บอกเลย จอยชอบมากเลย ไม่ต้องแปลกใจนะ ถ้าจะเห็นจอยใส่เสื้อแบบนี้บ่อยชอบมากช่วงนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาเป็นแบรนด์ ซี แอนด์ ซี California ค่ะ อันนี้เป็นกางเกงทรงจ็อกเกอร์คาโก้นะคะ ก็ Marshalls บริจาคมา เขาขาย สิบเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า เนาะ นี่ จอยน่าจะขายไม่ ยี่สิบห้า ก็ ยี่สิบเก้า เพราะเดี๋ยวลูกค้าก็ต้องต่ออีกนะคะ ต่อมาอันนี้ ตัวนี้แบรนด์คือ J. Crew ค่ะ ไซส์ใหญ่ด้วย เป็นทรง midi dress อุ้ยวันนี้ดีหน่อยได้ชุดเดรสมาเยอะเลยซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ต่อมายังไม่หมด มีอีกครึ่งกระเป๋าที่เราจะต้องไปกัน นี่แบรนด์นี้ แบรนด์นี้จอยแนะนำเลย เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน นี่ค่ะ Marine Layer นะ เคยติดตาม reseller หลายคนเหมือนกัน เขาบอกแบรนด์นี้ขายดี ก็เป็นครั้งแรกที่เพิ่งได้เจอเป็นกางเกงทรงขายาวโทนสีเขียวนะคะ ได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้าค่ะ น้องจอยยังไม่ได้เช็คราคาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาขายเท่าไหร่นะ จอยเลยบอกไม่ได้ ต่อมาอันนี้คือ Good American นะ กางเกงยีนขายได้เหมือนกันนะ จอยชอบทรงทรงแปลกดีก็เลยเลือกซื้อมานะคะ แบรนด์นี้เจ้าของแบรนด์คือ เอ่อ Khloe Kardashian นะคะ อันนี้ได้มาเจ็ดเหรียญสี่สิบเก้า น่าจะอยู่ประมาณสักสามสิบ สามสิบห้า ไม่น่าเกินจากนี้ โอ้ แบรนด์นี้ก็ไม่รู้จัก อ่ะ ให้ดูป้าย ไม่รู้จัก รู้แต่ว่าขาย เอ่อ อยู่ในนี้ เนี่ยค่ะ นี่ป้าย ป้ายเป็นอย่างนี้ ได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้าค่ะ เห็นป้ายราคาเจ็ดสิบอ่ะ อย่างน้อยเราต้องขายได้ประมาณสักสามสิบห้าแหละ จอยคิดว่านะ ต่อมานี้ อันนี้คือแบรนด์ อันนี้ค่ะ จอยเคยขายแบรนด์นี้ไปนะ เคยขายชุดเดรส อันนี้ได้มาแบบเป็นเสื้อแจ็คเก็ต เสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้ซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ น่าจะอยู่ประมาณสี่สิบหรือสี่สิบห้าประมาณนี้ ต่อมาอันนี้ อันนี้ของใหม่ แต่แบรนด์นี้ไม่แพงค่ะ แบรนด์นี้ไม่แพง จอยเคยขายกางเกงได้ตัวหนึ่งสิบแปดเหรียญ แต่ blazer อย่างเงี้ยน่าจะอยู่ประมาณสักสามสิบห้ามั้ง แต่จอยซื้อมาแค่เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าเนาะ แล้วเป็นลาย plaid ด้วยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะขายช่วงหน้า fall นะคะ ถ้าใครออกไปช้อปปิ้งอ่ะ เริ่มมองหาเสื้อผ้าที่จะขายหน้า fall ได้แล้วนะ คือมองหาที่จะขาย summer ด้วย บวกด้วยเราต้องมองหาขายช่วงหน้า fall season ด้วยนะคะ ลายแบบนี้แนะนำเลย ใครเจอเลือกหยิบมา อันนี้จอยน่าจะขายเป็นตัวที่สามแล้วนะคะ อันนี้คือแบรนด์ Talbot ลายจะเป็นลายอย่างนี้ ลองเลือกซื้อมานะคะ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ก็น่าจะขายประมาณสามสิบเหรียญ ต่อมาแบรนด์นี้ แบรนด์นี้จอยไม่รู้จัก รู้แต่ว่าเป็นของ Anthropologie ไม่ใช่สิใช่ไหม เออใช่ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ Anthropologie นะคะ แต่ป้ายเนี้ยก็ไม่เคยเห็น เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ แล้วก็เป็นทรงกางเกงขา นะขาบานประมาณอย่างนี้เนาะได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้าสไตล์ลายผ้าเหมือนสไตล์แบบเรโทรนะคะ ต่อมาอันนี้ถ้าใครขายเสื้อผ้ากีฬานะ แนะนำให้รู้จักแบรนด์นี้อุ้ยอยากจะตัดออกจะเลยเดี๋ยวมันจะเกี่ยวอะเดี๋ยวนะออกไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอพยายามเอาแบบว่า tag มันออกมันเกี่ยว โอเค tag เอาออกไป นี่ค่ะ อันนี้คือแบรนด์ Outdoor Voices ค่ะ เป็นของใหม่ด้วย เคยขายแต่เป็นเลกกิ้งไปของมือสองเคยขายได้ประมาณ ยี่สิบ เหรียญเนาะ แต่อันเนี้ยเป็นเสื้อของใหม่จะได้มา สี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ต่อมาอันนี้เป็น เป็นครั้งแรกที่หยิบมาอ่ะ สไตล์เป็นแบบนี้ อันนี้เขาก็บอกว่าขายอยู่ในของ Anthropologie เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้จอยเริ่มที่จะมองหาเป็นกางเกงยีนเอามาขายในร้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ พยายามเริ่มที่อยากจะขายกางเกงยีนเนาะ ต่อมาอันนี้ของใหม่ Lucky Brand เป็นกางเกงของผู้ชายนะคะ น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่สิบ เหรียญนะคะ ตัวนี้ได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้าเนาะ เพราะว่าเป็นทรงผ้า ถ้าเป็นกางเกงยีนน่ะ จะเป็น เจ็ดเหรียญสี่สิบเก้า ต่อมานี้ คราวก่อนซื้อ Uniqlo ค่ะ คราวนี้ก็ซื้อ Uniqlo มาเหมือนกันอ่ะ ได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า ราคาป้าย สี่สิบ จอยก็น่าจะขายประมาณแบบ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบเก้า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างในเป็นขนๆเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ เป็นทรงขายาว ต่อมา ต่อมาแบรนด์นี้แนะนำใครเจอให้หยิบมา อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นของใหม่หรือเปล่า แต่แบบสภาพกิ๊บ กิ๊บมากเลย อันนี้ค่ะ อันนี้คือ Gel Miss Glam อ่ะ ป้ายเป็นอย่างนี้นะ ดูชุดสิสวยไหม สวยมาก ชุดสวยมากค่ะ เราให้ดู มีกระดุมที่แขน เป็นทรงชุดเดรสประมาณนี้นะ ได้มา เจ็ดเหรียญสี่สิบเก้านะคะ จอยเคยขายชุดลายดอกไป เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ชุดผ้าลายสีพื้นไปเมื่อไม่นาน เดือนสองเดือนนี้แหละ ขายไป ห้าสิบ เหรียญหรือ หกสิบ เหรียญนี่แหละ แบรนด์นี้เนาะ ของมือสอง ใครเจอลองเลือกหยิบมาเนาะ อันเนี้ยคือแบรนด์ H and M ค่ะ เขา collab กันกับอันนี้เนาะ อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออก Richard หรอ Richard Allen ไหมตอนไม่ไม่ไม่แน่ใจนะ ให้ดูป้ายละกัน คือจอยก็ลองใช้ Google Lens นะคะ เช็คดูลายพริ้นท์แบบนี้ว่าเขาขายกันเท่าไหร่ ลองเช็คดู เห็นมีคนขาย สามสิบ เหรียญ แต่ว่าของเขาเป็นของมือสองเนาะ แต่ว่าของจอยเป็นของใหม่นะคะ ได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ต่อมาเป็นอันนี้ อิลิทาลีค่ะ อันนี้เป็นสไตล์เหมือนยุคเก้าสิบเลยเลือกซื้อมาค่ะ แล้วก็เป็นผ้ากำมะหยี่ เนี่ยเก๋ไหม ตอนว่าเก๋น่ารักดีได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าแล้วแล้วช่วงแขนอะมันเหมือนแบบ เป็นทรงแขนยกอะค่ะ เรามองว่าน่ารักดี นะอ่ะได้มาอันนี้แต่ว่าด้านหลังอะมีเลอะนิดเดียวจอยรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเลอะ แต่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนิดเดียวแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง โอเคจบ จบหมดแล้วสินค้าที่แม่ค้าได้มาเป็นงานรีวิวเร็วมะ วันนี้รีวิวเร็วมากเลยนะ ไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของจอยคลิปนี้นะเดี๋ยวนะ เออไม่เลอะ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของจอยนะคะ ก็ วันนี้ไปได้ของเยอะ มีความอยากจะกลับไปอีก แต่ไม่รู้เลย <laughs> ว่าจะว่างไปไหม เพราะว่าของเก่าที่ซื้อมา ก็ยังโพสต์สินค้าไม่หมด ซื้อของมาใหม่อีกก็ยังไม่ได้โพสต์ ถ้าจะไปช้อปปิ้งอีกนี่ เดี๋ยวสินค้ามันจะยิ่งแบบว่ากองเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ก็พยายามอยากจะรีบโพสต์สินค้าเนาะ เพื่อที่เราจะได้ขายของได้ พอโพสต์สินค้าได้ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ออกไปซื้อของใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ยังไงคลิปนี้แม่ค้าไปแล้วนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยนะคะ โอ้จอยถามนิดนึง มีใครไหมคะ ที่ดูแล้วฟังคลิปของจอยแล้วนอนหลับ จอยเป็นนะ เอาจริงๆ คือพยายามแบบว่า ตัดต่อคลิปอะเผลอหลับเลยค่ะ เสียงเสียงตัวเองเหมือนแบบ กล่อมไปในตัวเลยมีใครไหมคอมเมนต์บอกจอยหน่อยว่ามีใครหลับหลับหลับคาคลิปของจอยบ้างไหมเนาะอ่ะโอเคยังไงคลิปนี้แม่ค้าไปแล้วนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ